ในหลวงไม่เคยทอดทิ้งเราไม่ว่าเราจะอยู่ไกลค่ะ ท่านช่วยเหลือเรามาตลอด ก็ อยากให้ ทุกคน คิดเหมือนกับหนูว่า การที่เราอยู่ไกลแต่เราก็ทำดีได้ค่ะ ท่านไม่เห็นนะคะ แต่ เราก็รู้ด้วยตัวเราเองว่าเราทำดีเพื่อท่านค่ะ หนูอยากให้ท่านหายไวๆค่ะ แล้วก็ ให้ท่านมีแต่ความสุขค่ะ หนูก็จะทำความดีค่ะ เพื่อ ท่านแล้วก็จะ ขอ เป็นประชาชนที่ดีตลอดไปค่ะ